โอ้ยข่อยก็ไป ไปไปซื้อออกมาได้ตัวนึงตัวใหญ่น่ะขายตัวเดียวละ ที่เหลือท่านได้ขายจากตัว เสียเราสิขาย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาสำรวจราคา งัวตลาดนัดบ้านหนองมะงามอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู เช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งราคา งัวอยู่ตลาดนัดนำกันนะครับมันสิถูกสิแพงส่ำใดนะครับพี่น้องอยู่ตลาดนี้นะครับพี่น้อง ครับเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ อ่า สวัสดีครับห้อย
สวัสดีครับ
เอามาหลายบ่
นี่นะครับประมาณสิบตัวครับ
สิบตัวเนาะ อันนี้แม่นบ่
อันนี้ว่าแม่นครับอันนี้ของพระเจ้า
อ๋อของข้าเจ้าเนาะ
เอาง้อจอยมากมานี่
เอางัวจอยงัว อ่าแม่ลูก
ครับ
แม่ลูกนี่เนาะแม่ลูกเนาะ
ครับ
แม่ลูกนี่เท่าไหร่ครับนี่
หมื่นสองครับ
หมื่นสองนะครับพี่น้อง
ห้องไว้
หมื่นสองห้องไว้เนาะลูกตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่เบิดครับอยู่นี่
ลูกตัวเมียนะครับพี่น้อง ลูกตัวเมียแม่เพิ่นก็สิสูงประมาณร้อย
สี่สิบ
ฮอดสี่สิบอยู่แม่นบ่
ครับตัว
อ่า
นี้ร้อยสี่สิบกว่าตัวนี้ร้อยสามสิบ
เดี๋ยวนี้ร้อยสามสิบเนาะแม่ลูก
ครับสองตัวนี้
สองตัวนั้นร้อยสี่สิบลูก แม่ลูกเบิดแม่นบ่
ครับ
แม่ลูกเบิดนะครับนี่ก็ลูกเพิ่นนะครับพี่น้องลูกตัวแม่นะครับ อ่านขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเนาะ
ครับ
เอาไปเลี้ยงไปคุ้นเอานะครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงไปคุ้นเอาเท่าไหร่ครับนี่คม
จอยอยู่ นั่นแหละครับหมื่นสองเบิดครับห้องไว้
หมื่นหมื่นสองเบิดเนาะซุมนั้นเด้ ซุมใหญ่
ซุ่มในห้องไอ้ตัวละหมื่นสี่ครับ
อ๋อซุมนั้นบ่บ่มีลูกแม่นบ่
ครับ
ซุมนั้นบ่มีลูกนะครับพี่น้องนี่ ตัวละหมื่นสองนะครับแม่ลูกนะครับสองโคมเนาะ
ครับ
สองโคมหรือสาม
สามครับ
สามโคมนะครับหมื่นสองนะครับพี่น้อง นะครับนี่แม่ลูกนะครับพี่น้อง สามโคมนี่หมื่นสองนะครับ อันนี้ตัวผู้เนาะ
ครับ
อ่าเท่าไหร่ครับผู้นี่
สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้านะครับพี่น้อง อายุประมาณจักปีเนาะ
เดี๋ยวสามปีเนี่ยบ่ครับ
สามปีนี่เนาะนะครับพี่น้องสูงอยู่ประมาณร้อย
ห้าสิบกว่า
ร้อยห้าสิบกว่านะครับพี่น้องเบิ่ง เอานะครับพี่น้องเป็นพ่อพันธุ์ได้ เอาไปคุ้มฝูงได้นะครับพี่น้องเป็นเนื้อก็ได้นะครับอัน เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าครับพี่น้องสองหมื่นเก้านะครับ แล้วนี่เด้อครับ ซุ้มแม่แม่นี่ซุ้มแม่จามบ่
ครับ
แม่จามจักตัว
สามตัวครับ
สามตัวนะครับพี่น้องเบิ้งสูงประมาณร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
อ่านเปิดไปเท่าไหร่ครับ
ตัวละหมื่นสี่ครับ
ตัวละหนึ่งหมื่นสี่พันนะครับพี่น้องหนึ่งหมื่นสี่พันบาทท่องบ่บ่
ครับว่ารู้ครับมันเกิดอยู่กับง้อฝูงนะครับง้อเถือไงสองตัว
อ๋อบ่ท่องเนาะ นะครับพี่น้องเป็นแม่จามไว้นะครับพี่น้อง ยังบ่รู้ว่าท้องหรือบ่ท้องนะครับ ตัวละหมื่นสี่พันบาทเนาะ
ครับ
ทั้งสามตัวนะครับพี่น้องนี่ เอามาเบิ่งเอานะครับอยู่ตลาดนัด เอาฝากเบอร์โทรไว้ห้อย
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง
ครับ
ห้อย
หอยทีมหน้าบังครับ
ห้อยทีมหน้าว่างนะครับพี่น้องเอา มาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง งัวสวยๆหลายๆตัวนะครับ อ่ะโชคๆกันมาครับ เอาไปใส่เบิดนอนนี่เนาะ อันนี้ของห้อยบ่ครับ
ของอันนั้นตัว ห้อยหำ
ห้อยหำ นี่บ่ ตัวนี้ นะครับแม่อัน
ตาสิบห้าห้าร้อยตา
แม่ นี่บ่
จ้า
สิบห้าห้าร้อยนะครับท้องบ่ครับ
จ้าห้อง
ท้องอยู่แต่หักประมาณ
เออ
ห้องอยู่
เบิ่งนี่ผู้เว้านี่ครับพี่น้องนี่
ท้องอยู่หักประมาณเออ
เออท้องอยู่ประมาณมื้อนั้นเอาเอาของ แม่ก่อน อันนี้มาตัวเดียวบ่แม่
จ้าได้ตัวเดียวพอ
อันนี้เนาะนะครับเท่าไหร่ก็
ราคาสิบห้ากับห้าร้อย
สิบห้ากับห้าร้อยนะครับหมื่นห้าห้าร้อยนะครับ สูงประมาณร้อย สามสิบกว่าเนาะแม่เนาะ
สิแม่นตัว
อ่าท้องนะครับพี่น้องท้องได้จักเดือนแล้ว
อันนี้ก็บ่รู้จักนำเขาเจ้าเด้อซื้อเพิ่นมาเนาะบ่จักว่า
บ่บ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักเนาะซื้อเพิ่นมาเนาะเอา
ซื้อเพิ่นมาเมื่อวาน
ครับเอาฝากเบอร์โทรไว้
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์
สองสองเจ็ดสองหกสามแปด
อ้าวครับเอาว่าไม่ดูแม่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสอง
สองสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
หกสามแปด
หกสามแปดแม่ยังครับ
พ่อสาย
พ่อสายนะครับพี่น้องอ๋อพ่อสายสุด
อยากได้มาเลยมาเบิ่งเอา
พ่อสายสุเทียคือเอามาหลายเถอะเนาะ <laughs> ครับบ่
มันบ่มีแต่ว่ามีอยู่ดอกมันมีแต่งัวน้อยเลยเอาไว้พุ่นเลย
ครับอ๋อครับครับอ๋อโชคโชคกันมาครับแม่
จ้า อืม
ครับเบิ่งเอานะครับพี่น้องนี่ เบิ่งท้ายนะครับพี่น้อง เบิ่งลำโตโอ้นะครับพี่น้อง แข้งขาดีอยู่นะครับพี่น้องเอา เท่าไรครับแม่นี่
สาวเอ็ด
สองหมื่นเอ็ดท้องบ่
ว่างแต่ประมาณนึกกันละ
ท้องกับบ่ม่านคือกันครับพี่น้องท้องบ่ม่าน
ลูกมันเล่นน้ำเบา
<laughs> ลูกไปน้ำบาวตี นะครับพี่น้องเบิ่งสูงประมาณร้อยสามสิบกว่า นะครับ เอามาตัวเดียวบ่
ประมาณอืม
ซุมนี้บ่แม่นบ่
โอ้น่ะแมนพูดแต่
นี่ก็แม่น
อืม
ตัวผู้เนาะ
เออตัวผู้
ตัวผู้เท่าไหร่ครับนี่
แล้ว ห้า
เศร้าหาสองตัวแม่นบ่ สองตัวนะครับพี่น้องเป็น ควายผู้เอางัวผู้น้อยนะครับพี่น้อง ลำตัวสวยนะครับ โอ้งามครับพี่น้องเป็นเตาไปเลี้ยงนะครับ งัวผู้ทั้งสองตัว อ่า รุ่นนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
นะ
เท่าไหร่อายุเพิ่น
อายุเพิ่นก็สิอยู่ปีนี่ละ
ปีนี้เนาะ
เออ
นะครับพี่น้อง
จังนั้นก็สิปีกว่าแน่บักเอาเขาปี
ครับ
บางนี่ก็สิบืนเขาหาปีนี่ละ
อ๋อครับครับอ่ะ ฝากเบอร์โทรไว้
อุ้ยหนักใจแต่น้ำเบอร์โทรนี่ละ
เอา
มันจำบ่ได้
แม่นี่เท่าไหร่นอนนี่เนาะ ของไผล่ะ
หมื่นสอง
เจ้าของหมื่นสองบ่พ่อ หมื่นสองนะครับ อยากหมื่นสอง นะครับแม่จามเนาะพ่อเนาะ
แม่จับ
แม่จาม แม่จามเบิ่งเขานะครับเพิ่นเขา ตัวบักใหญ่บ่เนี่ย <laughs> นะครับสูงประมาณร้อย สามสิบกว่าเนาะพ่อเนาะ หมื่นสองแม่นบ่พ่อ
เออยาก
หมื่นอยากหมื่นสอง นะครับ แล้วซุ้มนี่เด้บ่แม่นบ่พ่อ พ่อ เงินบ่ ซุ้มนี่แม่นบ่
แม่นแม่นครับ
อันนี้ตัวละเท่าไหร่
อันนี้เจ็ดพัน
ตัวนี้เจ็ดพันเนาะ
อันนั้นหมื่นเอ็ด
อันนี้หมื่นเอ็ดตัวนอนอยู่หัน
ตัวนอนอยู่หันเจ็ดพัน
ตัวนั้นเจ็ดพันตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวเมียนะครับ ตัวผู้สองตัวเนาะนะครับพี่น้องเบิ่งเอา นะครับราคางัว นะครับพี่น้อง พ่อ
สี่แหลมสิบห้าดิ
อีพ่อมีเบอร์โทรบ่
บ่บ่บ่ถือ
บ่มี นะครับเบอร์โทรบ่มีครับพี่น้องเบิ่งราคาเอานะครับพี่น้องอ่ะ อันนี้ของ พ่อบ่ครับเนี่ย ของใช้ของไฟตะของเพิ่น
จัก บ่รู้จัก
ตะของเพิ่นอยู่ไสเนาะ ของห้อยบ่นี่เนาะมีของห้อยบ่นี่ โอ้ใส่หมวกกันมา อ๋อพ่อโอ้
สามหมื่นครับ
อันนี้บ่สามหมื่นสองตัวนี่บ่
ครับสองตัวสามหมื่น
สองตัวสี่สามหมื่นบาทนะครับ
อยากได้ซื้อดอก
อยากได้เนาะราคาห้องนะครับต่อรองได้
แม่น ต่อรองได้
อันนี้หัวโล้นธรรมชาติบ่ครับ
แม่นครับมาลงธรรมชาติ
อันเพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดเนาะ
เจ้าว่าสายพันธุ์ไหนแล้วซื้อเพิ่นมาเนาะ
อ๋อนะครับงามเนาะ
งามอยู่
นะครับงาม
ว่ามันงามแล้วก็ได้ซื้อมาลองเบิ่ง
ได้ซื้อลองเบิ่งติ
อืม
นะครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง
ซื้อมาเขาเจ้าบ่ให้ขาดทุนเลยล่ะบัดนี้
ให้ขาดทุนติ เดี๋ยวก็ได้ครับพี่น้อง <laughs> อ่า
ว่ามันซื้อส่งงามอยู่ทับกัน
ครับงาม งามเป็นเตาไปเลี้ยงครับพี่น้อง
ไปต่อไปเลี้ยงแต่ว่าจะมาขาย
อ่าน สูงประมาณร้อยสามสิบกว่าเนาะ
แม่นตัวนี้สามร้อยสามสิบตัวอยู่ตัวนี้
เออ เป็นแม่เป็นแม่สาวนะครับ
แม่สาวเขานั่งหน่อย
นะครับพี่น้องเบิ้ง หลังครับพี่น้องหลังเปียดเล็ดเปียด แม่สาวสองตัวนี่โอ้เป็นเตาไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง สามหมื่นเท่าไหร่ก็
สามหมื่นนี่ซื้อไหมครับจากได้
สามหมื่นบาทเนาะต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีก
เบิ้งครับพี่น้องแม่สาวสองตัว ท่ายิ่งใหญ่นะครับพี่น้อง นะครับแม่นี่ก็สิสูงประมาณร้อยยี่สิบกว่า นะครับแต่ว่าเนื้อหนังดีแข้งขาดีเอา
ตัวนี้
นะครับ แม่สาวโอ้แม่นี่สวยนะครับพี่น้อง สวยนะครับ แม่นี่ก็สวยครับพี่น้องเอา มาเบิ่งเอาอยู่ตลาดนัดนะครับพี่น้อง เอา ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสองหก
สองสองหก
สามเก้าศูนย์สาม
สามเก้าศูนย์สามห้อย
ครับพ่อหน่วย
พ่อหน่วย
ครับบ้านของแปม
มา ฮะ
บ้านของแปมบุญน้องบัวลำพูบุญ
อ๋อครับอ่ะโชคโชคกันมานครับ
ครับผม